สวัสดีจ้า วันนี้พี่ติ๊กเก็บมะม่วงโชคอนันต์ พี่ติ๊กเห็นใน TikTok เขาดอง ด้วยน้ำกระเทียมดอง พี่ติ๊กก็ว่าจะจัดสักหน่อย นี่หั่นมะม่วงเป็นชิ้นๆ ชอบกินขนาดไหนก็หั่นชิ้นขนาดนั้นน่ะ พี่ติ๊กว่าชิ้นกำลังคำพอดีเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ใส่โหล ดูสิจะอร่อยไหม สูตรใน TikTok น้ำกระเทียมดอง ใส่น้ำกระเทียมดอง เสร็จแล้วก็จะไปเก็บในตู้เย็นสัก3 คืนแล้วมาดูกัน หลังจากเก็บไว้ในตู้เย็น3 คืน พี่ติ๊กก็จะเอามาเปิดลองชิมดู แก้เปรี้ยวปาก
เอาไว้3 คืนในตู้เย็น
หน้าตาใช้ได้อยู่เนี่ย <laughs> มาชิมสิ กรอบใช้ได้อยู่เลยจ้า ทีนี้เราก็มาทำพริกเกลือกัน เกลือป่น แล้วก็พริกป่น พริกเผ็ด พริกตำเอง ใส่น้ำตาลทราย ทำง่ายๆ กินง่ายๆ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หน้าตาก็เป็นแบบนี้จ้า มาชิมกันจ้า กรอบใช้ได้เลย อร่อย อร่อยมาก